อืม ไฟกินละบาดนี่โอ้ยพอย่างแล้ว โอ้ยพ่อเยี่ยมมาแล้ว พ่อเยี่ยมคะ
ยัง
มาดีเลยค่ะมาดีเลย
ไม่ยัง
คะ พ่อเยี่ยมกินย่างบ่คะย่างนุ่ม
เย่
ย่างนุ่มกินบ่คะ
ย่างนมไผ่
คะ
ย่างนมไผ่
แล้วพ่อเยี่ยมจะกินบ่คะ
จะย่างนมไผ่
ย่างนุ่มหนูนี่แหละค่ะนุ่มหนูเนี่ย
แม่นบ่
แม่นค่ะกินบ่คะ
อีหลี อีหลีนี่นะ
แม่นค่ะกินบ่
กินแล้วเนาะ
กินบ่คะ
มา
บ่แม่นนุ่มหนูค่ะพี่พี่ย่างย่างนี่ค่ะพวงนุ่มนี่ค่ะ
ฮะ
พวงนุ่มค่ะ
ย่างพวงนม
แม่น
คือว่านมหนูสั่น
นี่ กับนุ่มหนูมาพวงนุ่มหนูมาเดี๋ยวมาย่างค่ะ
อ๋อก็ไอ้เฮาย่างให้กิน
แม่นค่ะ
ก็บอกแล้วเนาะโอ้ย
บ่ท่านเดี๋ยวเผาจบอยู่ค่ะ นี่ย่างพวงนุ่มค่ะย่างพวงนุ่ม
เออเดี๋ยวก็ย่างให้กิน
ค่ะ
โอ้ย โอ้ยว่านมนั่นเนาะหามือมาพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ย่างพวงนม เมืองตอนสุกเลยพี่น้องสุกแล้วเนี่ยสุกแล้ว
สุกแล้วแม่นบ่คะ
สุกแล้วสุกแล้วมาพี่น้องเนี่ยมึงฝีมือย่างครับผมนี่เขาเอื้นย่างพวงนม
อืม
นะครับ สวย โอ้โห
จะแซ่บเนาะค่ะเนาะ
เป็นตะแสบอยู่ ไออันนี้ก็ใส่อุ้ยนั่นจมลงเอากัดเลย ลองมึง เป็นไงลองมึง
ประเดิมชิ้นแรก นี่ค่ะ โอ้หอมๆเลย
มาพี่น้อง ห่อนแล้ว เป่าเด้อเดี๋ยวมันลวกเด้อลวกเพดานเด้อมาพี่น้องย่างพวงนม
อืมกรึบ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 เลย
อือหือ แซ่บครับผมไม่ต้องบอก
แซ่บค่ะ
อือหือ ชิ้นใหญ่พอเนาะ
แม่ค่ะ
แซ่บไปเลยพี่น้อง ย่างพวงนม
ข้างในก็สิมันๆแน่นิดๆนัว
อืม มันออก มันออกนุ่มอีหลีครับพวงนุ่มนี่ อืม สเต็กบ่ปาน อืม
มาชิมไหมล่ะ
ล้างมามึง
มาชิม แซ่บ
มาเร็วมาเร็วลองดู
โอ้ว่าจะสิบ่เอิ้นเนาะ
มามา
ลุงเหี่ยวคือบ่เอิ้นเมียกับน้องสาวมากิน
เดี๋ยวชิมค่ะ
อืม
เออเนี่ยก็น้องสาว
เดี๋ยวค่อยได้ชิมเอามาลองดูลองดู
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยชิม
เออผ่านบ่ผ่านลองมึง ย่างพวงนมงัวครับผม
นี่ค่ะ
เฮียนงานเนี่ยเลยนี่วะนี่
ใส่โอ้ยเฮียนงานจังได๋เดี๋ยวนี้เว้าไปว่าเฮียนงานนั่นน่ะเออ ซื้อมาคักๆนี่ล่ะ
อ๋อ
มันมันอันนี้แต่สิ่งใหญ่มันเลย
ค่ะ
แซ่บอีหลีพี่น้อง
อืมมันมัน
ห่อไว้
เออ
เสียงไว้จนเขียว ยังกินบ่
จนจนแหล่เรา
พอดีแล้วงานเฮียนงานจบกันเลย
เสียง ย่างพวงนมงัวเนาะครับเนาะ สูตรนี่แซ่บอีหลีครับ
นิ่มกรอบแห้ง
เออมันมัน
ข้างใน
มันมันนิ่มข้างในกรอบข้างนอก อืมเอา
มึงไงรักมาเสียมึงก็อย่านา
อืม
ย
ยำบ่ขาดเด้อ
ยำมาก
มันติดเล็ก
สิ่งเห็นแม่
อืม
ตัวแซ่บ
แล้วมันนุ่มนี่เด้อ แซ่บครับผมพี่น้องย่างผมนุโอ้ยย่าง
พวงหนุ่ม
พวงนม
พงนวม
พวงหนุ่ม
พวงนมงัวโอ้ยบอกไทยบ่ได้เนาะ เอาพี่น้อง พอไปซ้ำนี่นะครับผม ถามมาแซ่บมันบ่
แซ่บค่ะ
แซ่บเวียดหน้าตาเลยนะ
แซ่บค่ะ
ฮะ
นี่เลียนิ้วเลยเนี่ย
ไปเรียนนิ้วเลยนะ โอ้
จะหย่ำบ่ขาดเลย
กัด
สิ้นไง
กัดปุ๊บแล้วก็บิดแขวไหมกัดปุ๊บบิดแขวปั๊บเลย
สิ้นสิ้นหน่อยๆเลย
อืม
ยำง่าย
แซ่บ
แซ่บ
การันตีแซ่บครับผม
สุดยอด
เฮ็ดกินเมืองนะครับเนาะย่างพงไอ้พวง
พวงนุ่ม
พวงนมงัวย่างเฮ็ดลองเฮ็ดกินเมืองครับผมอ่ะโอเคสำหรับมื้อนี้พ่อไปสำเนียงครับผมสวัสดีครับ